Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep the gotta keep the gotta keep the flame on.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมก๊อฟ Mega Moto ครับ
ผมเบนซ์ Mega Moto ครับ
เมื่อกี้ดู Odyssey กันไปแล้ว เรายังอยู่กับโปรตรุษจีนต้องบอกคุณผู้ชมนะ
ครับผม
จัดหนักจัดเต็มรถให้คุณผู้ชมเลยนะครับ
ครับ
เฉพาะในช่วงตรุษจีนนี้เท่านั้น แต่ก็ต้องเป็นรถที่เราให้เฉพาะเป็นรถครอบครัวดีกว่า
ใช่ครับผม
นะฮะเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ขับไปเที่ยวขับไปไหนมาไหนกับครอบครัวในช่วงตรุษจีนนะครับ
ครับผม
วันนี้ผมจัดมาให้เลยนะครับ กับเจ้า Crv คันนี้นะครับเป็นตัว
ครับ
สองจุดสี่ อี แอล
อ่า
และต้องบอกคุณผู้ชมด้วยว่าคันนี้เป็นตัวท็อปขับ สี่
ครับผม
สภาพสวยมาก
ใช่ฮะ
รถไม่มีโดนไม่มีชน ไม่โดนอุบัติไม่มีอุบัติเหตุเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณให้น้องอุ้มกับพี่เบนซ์เนี่ยพาคุณผู้ชมเดินชมรอบคันตอนนี้เลยนะครับ
ครับ ครับ เอาละครับคุณผู้ชมมาต่อมานะผมจะพาคุณผู้ชมนะชมเจ้า Crv คันสวยๆ งามๆแบบนี้นะคุณผู้ชมขออนุญาตนะครับผมจะเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าดีกว่าครับผม
ครับขอเริ่มที่กระจังหน้านะครับก็คือสภาพสวยงามนะไม่มีแตกหักนะครับผม
ครับ ครับผม
นี่ไฟหน้า
ครับ
สภาพสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเปิดโชว์ให้ดูอีกทีอีกว่า
ใช่ฮะ อ่ะจะโชว์
ว่าคันนี้เป็นไฟหน้าซีนอนเช่นกัน
ไฟ ซีนอนนะฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวลองดูนะฮะนี่
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
เปิดโชว์หน่อย
ปึ๊บเห็นไหม
ฟับไอ้นะ
มันจะกระพริบปึ๊บขึ้นมา
แล้วเขาก็จะค่อยๆเขาเรียกว่า warm มันจะ warm นะค่อยๆสว่างขึ้นเรื่อยๆฟับจนมันคงที่
วอร์มแสงขึ้นมา ใช่ก็คือได้ความสว่างกลางคืนแน่นอนครับผม
อ่าคุณผู้ชม ใช่ครับผมมาต่อมาคุณผู้ชมที่เห็นอยู่คือผมบอกได้เลยว่าสีนะครับสีคันนี้นะฮะผมให้โห เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นดีกว่าคุณผู้ชมฮะเพราะว่าริ้วรอยของเขาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองคุณผู้ชมอ่าต่อมานะคุณผู้ชมฮะเห็นที่ล้อไหมฮะโอ้โห
ใช่ครับผม นี่
ยางเขาเนี่ยหนาๆเลย
ดอกยางเต็มๆหนาๆเลยนะครับได้เป็นของมิชลินมาด้วย
ใช่ คือต้องบอกเลยว่าสภาพพร้อมเดินทางไกลจริงๆคุณผู้ชมมาเพราะว่ายางเขาเนี่ยดอกยังเหลือเยอะๆเลยฮะแน่นๆจริงๆครับคุณผู้ชมฮะ
ใช่ นี่แล้วอย่าง Crv รุ่นนี้นะครับนี่มีไฟเลี้ยวที่กระจกแล้วด้วยนะ
ครับผม
นี่คมสันคมๆสวยงามเลยครับนี่มือโครเมียมสวยงาม
อ่า ครับผมสวยตั้งแต่หัวจดท้ายจริงๆนะฮะคันนี้ครับ
ใช่แล้วก็คันนี้มีบันไดข้างมาด้วยนะ
ครับผมใช่ฮะ
คือบันไดข้างนี้จะมีประโยชน์มากสำหรับบางคนที่แบบอาจจะแบบไซส์เล็กนิดนึงเวลาขึ้นรถเหยียบบันไดขึ้นจะขึ้นง่ายครับ
อ่า ครับผมเวลาขึ้นรถอ่าครับผมใช่ครับ มาถึงด้านหน้าตัวรถฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับคุณผู้ชมฮะลองดูกันนะครับผมมาเป็นยังไงกันบ้างฮะ
นี่ครับสภาพไฟหน้าสวยงามนะครับเงาๆเลย
ครับผมอ่าครับ
และนี่คมสันสวยๆนะครับ
สีเสือเนี่ยคุณผู้ชมเห็นมาโอ้โหเลื่อนเปิดเลื่อนเปิดจริงๆคุณผู้ชมฮะ
อ่า
อย่างที่บอกฮะว่ารถคันนี้สภาพใช้งานจริงๆนะพร้อมใช้พร้อมเดินทางไกลเลยดีกว่าฮะคุณผู้ชมฮะตอนนี้เนี่ยผมเตรียมมาแล้วเห็นไหมจะพาลูกไปเที่ยวสักหน่อยตรุษจีนนี้คุณผู้ชมใช่ครับผมแล้วต้องบอกเลยว่าคือจริงๆแล้วเขาเป็นรถครอบครัวที่นั่งและเดินทางไกลได้สะดวกสบายมากๆนะ
ใช่ อ่าใช่เราเราเป็นคนมีลูก สบายมาก ใช่
ไม่ว่าจะเป็นออปชั่นเขาหรือว่าความนิ่มนวลของเขานะฮะ
ใช่ครับ
คือมันตอบโจทย์ได้ดีจริงๆฮะเป็นรถครอบครัวนะคุณผู้ชม
ใช่แล้วก็เบาะของ Honda ก็อย่างที่เคยเคยพูดไปว่าฟังก์ชัน Honda เขาลูกเล่นเยอะอยู่แล้วครับ
ครับ ใช่ครับผมคุณผู้ชมฮะลองดูโหคิ้วสันเสริญทุกอย่างโอ้โห perfect มาถึงด้านบ้านท้ายกันบ้างนะครับคุณผู้ชมมาคุณผู้ชมเห็นมาบ้านท้ายจริงๆแล้วเจ้า Crv เนี่ยต้องบอกเลยว่าท้ายเขาสวยมากนะและสิ่งที่โดดเด่นของเขาเลยคือไฟด้านข้างเขานะ
ใช่ ใช่มันเป็นไฟแบบทรงตั้งนะ
คือมันยาวลงมาใช่คุณผู้ชมโอ้โหรับรองนะดึกๆนี่สว่างเต็มลูกตาแน่นอน
ใช่ ใช่ทำให้แบบเพิ่มจุดสังเกตด้านท้ายทำให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับผม
ใช่ ใช่ครับคุณผู้ชมฮะอ่ะขออนุญาตครับอยากจะดูห้องเก็บสัมภาระท้ายครับ
ก่อนไปข้างในได้ไหมนี่ให้ดูว่าคันนี้มีแก๊ปหลังก็ยังอยู่นะครับผม
ได้ โอเคใช่ครับผม
แล้วก็นี่เดี๋ยวดูชมด้านใน
สวยงามจริงๆ
อ่ะนี่
โอ้โหโล่งๆสะอาดตาจริงๆนะคุณผู้ชม
สะอาดตาครับผม
แล้วก็มีแผ่นรองวางของให้ด้วย
ใช่แผ่นนี้นี่แผ่นใหญ่มากเลยนะแล้วก็นี่
อ่า ใช่ฮะ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ครับ
นี่นะครับคันนี้ติดเป็นแก๊สหัวฉีดมาเป็นถังโดนัทอย่างดีครับผม
ครับผมอย่างดี ครับผมอ่าของอะไรเอ่ย
Energy Reform ป่ะ
อ่าคันนี้เป็นของ Versus ครับผม
อ่า
มีเขาเรียกว่ามีตารางเข้า service
ใช่คือต้องบอกเลยนะฮะคุณผู้ชมคันนี้นะประหยัดด้วยเพราะว่ามันเป็นสองระบบนะฮะคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมไม่ชอบแก๊สก็เลือกเดินทางด้วยน้ำมันนะฮะหรือว่าจะประหยัดก็ใช้แก๊สนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็เป็นของบริษัทที่เขามั่นใจเชื่อถือได้และดังและดีแน่นอนนะแก๊สหัวฉีดคันนี้
มีคู่มือให้ให้เลย ใช่ ใช่ ดังใช่ ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพับเบาะจากนี้ให้ดูเลยดีกว่าจะได้เห็นชัดๆ
ครับ เผื่อบางคนนะฮะอยากจะบรรทุกสัมภาระที่มากกว่านี้
ใช่ ขอ option แรกเลยคือพับตรงนี้สำหรับผมอะผมชอบมากเลยนะเพราะผมเป็นคนมีลูก
นะฮะ อ่า ครับ
การที่เอื้อมหยิบอย่างเงี้ยบางทีมันยากถ้าล่างอยู่อย่างนี้นะเราหยิบอย่างนี้มันก็ง่ายกว่า
ครับผม พับแล้วหยิบได้เลยนะฮะ
ใช่โดยอันนี้ก็จะพับแบบยี่สิบนะครับ
ครับผม
แล้วก็ฝั่งนี้อีกสี่สิบ
ครับผม
พับมาอย่างนี้ ยังไม่พอเราต้องพับอย่างนี้อีก
เท่านั้นนะฮะโอ้โห
เป็นไง
ทำไมมันได้เยอะขนาดนี้
กว้างๆเลยนี่เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวพับให้ดู
นี่ก็คือว่าจริงๆแล้วมันพับเนี่ยอย่างเงี้ยได้สองตอนสองฝั่งเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ใช่ อ่าเดี๋ยวพับฝั่งนี้ดู
คือพื้นที่เก็บสัมภาระคุณผู้ชมเนี่ยถ้าเกิดจะต้องบรรทุกของจริงคือมันเยอะมากๆเลยนะมันพับมันพับแล้วมันได้เยอะเลยนี่
ใช่ นี่
เห็นไหมเยอะไหม
กว้างกว้างมากเลยครับ
คือจริงๆแล้วผมบอกเลยว่าเยอะกว่ารถเก๋งบางรุ่นด้วย
ใช่
นะฮะห้องเก็บสัมภาระเขาเนี่ย
นี่นี่นี่นั่งให้ดูนั่งให้ดู เอ อ่ะเนี่ยเหยียดขาได้
สบายจริงๆ
สบายเลย
นี่ออกแคมป์อะไรรถได้เนี่ย
คือถ้าแบบเดี๋ยวนี้มันมีแคมป์แบบนี่นะพี่เคยเห็นไหมที่มันมีมุ้งครอบไปตรงเนี้ย
อ่าอ่าครอบเลย
สำหรับคนที่ชอบนอนแคมป์อ่ะโอ้ผมว่าตอบโจทย์นะสบายเลย
ครับ ใช่ฮะ มาถึงเจ้าขุมพลังเครื่องยนต์ Honda Crv คันนี้กันบ้างนะครับผม
อ่ะคันนี้นะครับเป็นแบบสี่ สี่สูบแบบเรียงวางขวางนะครับผมสองพันสี่ร้อยซีซี
เลี้ยงครับผม ครับผม ครับ
คือเครื่องตัวนี้ก็อย่างที่รู้กันว่าอะไหล่เยอะแน่นอน
แน่นอนฮะแล้วก็
อู่ที่ไหนก็ซ่อมได้ใช่
อะไรถูกใช่ครับผมคือคุณขับรถญี่ปุ่นเงี้ยไม่ต้องห่วงเลยสบายใจแน่เกี่ยวกับอู่หรือการเดินทางนะคืออะไรอย่างแรกคือถูกและที่ไหนก็ก็ดูแลให้คุณได้นะครับไม่ต้องกลัวเรื่องอะไรเลยนะคุณผู้ชมฮะไม่ว่าจะเป็นของใหม่ของมือสองนี่เยอะจริงๆ
ใช่ ใช่ ครับผม เยอะเยอะมากแล้วรุ่นนี้ที่ญี่ปุ่นก็ขายค่อนข้างดีนะอะไรตัดจากญี่ปุ่นมาก็เยอะครับผม
ฮะ ครับผม ใช่ครับผม
นี่เดี๋ยวขอให้ดูเพจนี้นิดนึงนะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะตากล้องอาจจะต้องช้อนนิดนึงนะคือจะให้ดูว่าเลขคัสซีคันนี้จำไว้นะสองศูนย์สองเจ็ดนะครับ
ครับผม
คือสติกเกอร์ตัวนี้ ด้านขวามือครับตากล้อง <laughs> นี่นะนี่เป็นสติ๊กบาร์โค้ดมาจากโรงงานนะที่เป็นว่าคัสซีของคันนี้นี่สองศูนย์สองเจ็ดสติกเกอร์นี้ยังอยู่เลยอ่ะ
ครับ คือต้องบอกเลยนะฮะว่าห้องเครื่องนี่เดิมๆจริงนะฮะของเดิมทุกอย่างนะยังคงอยู่ในสภาพที่ออกจากโรงงานและคุณเห็นไหมเครื่องนะฮะแห้งๆแบบนี้รับประกันนะฮะเดินทางไกลน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอน
ที่เป็นบาร์โค้ดเขาอ่ะ ใช่
มาถึงห้องโดยสารด้านในรถยนต์ Crv คันนี้กันบ้างนะครับคุณผู้ชมมาขออนุญาตนะครับเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านซ้ายครับ
นี่นะครับท่อนบนนะครับนี่สภาพสมบูรณ์นะครับโครเมียมเงาวับเลย
ครับผม ครับผม
ก็ตรงที่มือจับตรงนี้ก็แบบไม่ลอกไม่แบบไม่แตกไม่หักนะครับ
ครับ
นี่หนังนี่สวยงามมากเลยนะแล้วก็พลาสติกข้างล่างนะครับนี่ไม่มีแตกหักนะช่องลำโพงสมบูรณ์อ่ามาชมกระจกไฟฟ้ากันครับ
ฮะ ครับผม ครับ
นี่ลง ขึ้นลื่นๆเลยครับอ่าเดี๋ยวลงให้ดูกระจกข้างอีกที
ฮะขออนุญาตนะฮะต่อมาเทสกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับซ้ายครับ ขวาครับ ขึ้นครับ ลงครับผม เป็นยังไงกันบ้างฮะคุณผู้ชมฮะต่อมานะอยากจะให้ดูภายในคันนี้จริงๆ
เดี๋ยวนิดนึงได้ไหมก่อนเข้าไปข้างในตากล้องรบกวนมองต่ำนิดนึงครับผมนี่นะครับเพจที่ตัวแบบมาจากโรงงานเขานะ
อ่ะ ครับ
อันนี้นะครับสองศูนย์สองเจ็ดเห็นไหมก็ยังเป็นอันเดียวกับที่ผมให้ดูข้างหน้าไปนะครับ
ครับผม
คัสซีเดียวเลขเดียวกัน
อ่ะมาถึงภายในนะฮะคันนี้คุณผู้ชมเห็นไหมภายในสีเบจอย่างเงี้ยโหมันดูจริงมันนวลตามันมันสบายตามากๆเลยนะคุณผู้ชมนะ
ใช่ ครับผม
แล้วก็มันไม่ดำเลยนะ
ใช่แล้วก็แน่นๆนะ
คือ ภายในสวยมากๆนะฮะ
ใช่
คือเบาะเบอร์ของเขาเนี่ยทุกอย่างเนี่ยได้เด้อนี่เบาะแน่นๆได้ไม่ล้นแล้วก็ไม่ดำเลยนะฮะคุณผู้ชมต้องบอก
ใช่ปีกเบาะยังตั้งๆอยู่เลย
ต้องบอกเลยว่าเจ้าของเก่าเขาเนี่ยรักษามากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะส่วนเบาะนั่งด้านข้างเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าปรับอัตโนมือเป็นนวลนะฮะปกติอย่างนี้มาแล้วนะจากโรงงานนะคุณผู้ชมฮะมาดูที่แดชบอร์ดหน้าหรือคอนโซลหน้าคุณผู้ชมเห็นไหมโอ้โหเขามีเก๊ะอะไรบ้างเนี่ย
ครับผม แมนนวล <laughs> ครับผม มาจากโรงงานครับ
โอ้โหมีทั้งเก๊ะบนเก๊ะล่างนะฮะคุณผู้ชมครับผมก็คือเก๊ะล่างไว้ใส่ใส่พวกเอกสารอะไรนะฮะ
ไหนๆพี่เบนเอาเกะล่างลงมาแล้วให้ดูนิดนึงแล้วกัน
ครับ อ่ะ
อ่าเมื่อกี้นะครับที่ผมบอกเดี๋ยวอันนี้ให้ดูก่อนนะว่าเป็นคู่มือของรถเขานะก็ยังอยู่นะครับ
โชว์เลยก็ได้ฮะคุณผู้ชมฮะ ครับผม ครับผม
แล้วที่ผมแจ้งว่าเป็นของ Versus นี่นะ
อ่าติดตั้ง
ติดมาจาก ติดจาก Versus มาแล้วก็แบบมีเอกสารการติดตั้งนี้มาให้ครบเลย
ครับผม ครับผม
คือมั่นใจได้เลยว่าติดคันนี้เป็นแบบมาตรฐานแน่นอน
ครับผมแน่นอนฮะคุณผู้ชมฮะอ่าขออนุญาตเก็บนิดนึงครับผมต่อมานะที่แดชบอร์ดหรือคอนโซลหน้าอย่างที่ผมบอกนะคุณผู้ชมมาคือมันสวยนะฮะค่อนข้างเรียกได้ว่าค่อนข้างแบบว่าเหมือนออกมาจากโรงงานจริงๆคุณผู้ชมฮะทุกอย่างอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้ไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีขาดไม่มีร้าวนะคุณผู้ชมฮะช่ององค์ช่องแอร์ตำแหน่งเดิมครับวิทยุของเดิมทุกอย่างครับผมแอร์เออทุกอย่างระบบเกียร์ออโต้ฮะคันนี้ครับผมยังค่อนข้างเขาเรียกว่าสวยงามทุกอย่างนะครับตรงทีมพวกนี้นะฮะคุณผู้ชมต่อมาถึงตรงกลางฮะ
ใช่ครับ สวยงาม
ก็จะมีที่วางแก้วน้ำสองใบฮะแล้วก็
ที่วางของได้อีก
ที่วางของได้อีกครับผมแล้วก็เปิดมาวางของได้อีกครับจะเยอะไปไหนเนี่ยครับ <laughs> คืออย่างที่บอกว่าเป็นรถครอบครัวเพราะฉะนั้นสิ่งที่อำนวยความสะดวกมันควรจะเยอะแบบนี้ถูกต้องแล้วฮะคุณผู้ชม
ใช่
มาถึงแผงประตูฝั่งด้านขวาคนขับกันบ้างนะครับ
อ่าขอเริ่มที่ท่อนบนก่อนเช่นกันนะครับนี่สวยภาพสวยงามนะครับไม่มีแตกหักนะโครเมียมเงาเงาแล้วก็มือจับตรงนี้ก็ไม่ลอกไม่เหลืองนะครับสภาพก็ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็นี่ปุ่มไม่ลอกนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
แล้วก็ให้ดูข้างล่างนี่พลาสติกสมบูรณ์ไม่มีแตกหักนะครับช่องลำโพงก็สมบูรณ์นะครับไม่หักนะครับ
ครับผม
อ่ากระจกไฟฟ้าเลยนี่ลง ขึ้นเลื่อนๆเลยครับฝั่งคนขับจะได้เป็นออโต้นะครับเดี๋ยวผมลงให้ดูอีกที
ครับผม อ่าต่อมานะขออนุญาตนะครับปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าครับ
อ่าเดี๋ยวก็ปรับเครื่องไฟฟ้านะครับมาทางขวา ขวา ซ้าย ขึ้น ลง อ่าแล้วก็พับครับผมใช้งานได้ครับ
ครับผมต่อมานะฮะมาดูนะฮะเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดนะครับผมก็คือเบาะคนขับนั่นเองคุณผู้ชมลองดูดิครับเบาะคนขับนี่นะฮะใช้งานมากแล้วนะครับคุณผู้ชม
ใช่ ยังแน่นๆอยู่ครับผม
สภาพนี่ยังโอ้โห เนียบๆอยู่เลยนะฮะคุณผู้ชมฮะทั้งเบาะนั่งแล้วก็พนักพิงนะครับขออนุญาตเทสระบบไฟฟ้าครับ
ครับ ครับผมเลื่อนหน้านะครับ ถอยหลัง กระดกข้างหน้านะครับนี่แล้วก็กระดกข้างหลัง
โอ้โห
แล้วก็พนักพิงนะขึ้นลงแล้วตรงนี้เขาจะมีตัวเป็นด้านหลังไฟฟ้านะอยู่ตรงนี้
ครับ
คือถ้าเรากดเนี่ยมันภาพมันอาจจะเห็นไม่ชัดหรอกแต่ถ้าเรานั่งเราจะรู้สึกว่ามัน
อ่า เราจะรู้สึกเพราะหลังเราพิง
มันขึ้นลงใช่ครับตรงนี้นะครับก็ใช้งานได้ครับ
ใช่ครับ อ่าต่อมานะดูที่พวงมาลัยนะฮะคุณผู้ชมพวงมาลัย multifunction นะครับอันนี้พวงมาลัยนี่ยังสวยๆอยู่เลยนะฮะคุณผู้ชมนะฮะก็จะมีจริงๆก็จะมีตำหนิก็คือการใช้งานธรรมดาที่กดปุ่มแล้วก็ปุ่มก็จะมีลอกๆนิดๆหน่อยๆไม่ได้ลอกมันซิดๆนิดๆหน่อยๆนะเพราะว่าเราต้องใช้มือกดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าทุกอย่างนะสมบูรณ์แบบจริงๆนะคุณผู้ชมต่อมาที่เรือนไมล์ดีกว่าฮะคุณผู้ชมเรือนไมล์คันนี้นะครับรถยนต์คันนี้วิ่งมาเพียง
ครับ
สองแเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า กิโลเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมฮะร้านเราขายทำไมแท้ๆนะครับยืนยันการันตีว่าไม่มีการกอไม้เด็ดขาดครับผม
แล้วก็เมื่อกี้ฝั่งนู้นผมก็ลืมบอกไป
ครับ
นี่นะครับ scuff plate ด้านล่างนะครับของ Honda Crv นี่มาครบๆเลยนะครับ เงาเงาสวยงามเลยชิ้นนี้
มาถึงห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะครับคุณผู้ชมมาขออนุญาตครับเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านขวาครับ
อ่าเริ่มจากท่อนบนเช่นเคยนะครับ สภาพพลาสติกสมบูรณ์นะ
ครับ
ไม่แตกหักนะครับโครเมียมเงาเงาเลย
ครับผม
มือจับสภาพสมบูรณ์ไม่ลอกนะครับหนังตรงนี้ก็สมบูรณ์นะครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็พลาสติกไม่มีแตกหักนะครับ นี่แล้วก็ช่องลำโพงไม่หักนะครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวต่อที่กระจกไฟฟ้าเลยครับ นี่ลง ขึ้น ลื่นๆเลยครับ
มาถึงแผงประตูนะครับฝั่งด้านซ้ายกันบ้างนะคุณผู้ชมนี่คือต้องบอกเลยว่าภายในคันนี้มันสวยปิ้งจริงๆคุณผู้ชมฮะดูดิโหอย่างที่เราบอกนะแผงประตูของเขาเดิมๆทุกอย่างนะสวยงามคงอยู่ในสภาพเดิมออกจากโรงงานมาเลยนะครับไม่มีอะไรชำรุดจริงๆนะคุณผู้ชมขออนุญาตเทสระบบไฟฟ้าครับ เป็นยังไงฮะลงฮะขึ้นครับผมโอ้โห เรียกได้ว่าใช้งานกันได้อย่างสมบูรณ์แบบนะฮะคุณผู้ชมเห็นผมเอียงๆเงี้ยผมไม่ได้ง่วงนะคุณผู้ชมอ่ะคุณผู้ชมลองดูเบาะก่อนดีกว่าคุณผู้ชมคือเบาะมันสวยมากๆจริงๆทั้งคันคือภายในคันนี้สวยจริงๆ
ใช่สมบูรณ์เลยครับ มีแน่นๆนะ
ใช่ฮะคุณผู้ชมได้เด้อนี่ไม่มีร่นเลยเบาะนี่ไม่มีขาดเลยดีกว่าคุณผู้ชมแล้วก็เรียกได้ว่ามันแทบไม่ดำเลยดีกว่า
ใช่ครับ
นะฮะคือเจ้าของเก่าเขารักษามากนะฮะดูพนักพิงจริงๆอย่างที่ผมบอกนะผมไม่ได้ง่วงนะเพราะว่าจริงๆแล้วเบาะ Crv เนี่ยคือต้องบอกว่าฟังก์ชันเขาให้มาครบจริงๆนะสามารถคือจริงๆแล้วถ้าเกิดคุณเนี่ยคุณจะนอนคุณก็นอนได้สบายใจนะหรือว่าคุณจะตั้งเบาะมันก็ตั้งได้นะอุ้มเกี่ยวนิดนึงฮะ
ใช่ ใช่ อ่ะเดี๋ยวผมดึงให้ดูตรงหัวหมอนนี่นะ
อ่าโอเค
เอ้ยตรงหัวเบาะนี่นะ
อ่าเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหม
ปุ๊บมันก็ตั้งได้ step หนึ่งแล้ว
คือเราจะนั่งตรงใช่ครับแล้วไม่ใช่ฝั่งนั้นฝั่งเดียวนะฮะคุณผู้ชมฝั่งนี้ก็มันก็คือมันตั้งได้นะฮะเนี่ยเห็นไหมกึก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 แล้วแต่ว่าคุณจะเอา
ใช่ สูงขนาดไหนใช่
ระดับไหนนะฮะและตรงกลางตรงนี้ของเขาก็ยังมีที่พักแขนและก็พร้อมที่วางแก้วน้ำด้วยอ่า
ที่วาง แก้วด้วย ใช่
ครบเครื่องจริงๆฮะบอกเลย
อ่ะรบกวนพี่เบนอย่างด้วยว่าเบาะนี้มันสไลด์หน้าหลังได้ด้วยนะ
ครับอ่ะนิดนึงอ่ะตรงนี้สไลด์อ่ะตุ๊บ
อ่ะพี่เบนดึง
อ๋อ
เห็นไหม ก็เลื่อนขึ้นมาได้อีกค่อนข้างเยอะนะ
อ่ะ คือไม่ใช่ข้างนะข้างเดียวนะนี่ก็เลื่อนได้ข้างผม
เห็นไหมเลื่อนได้สองข้างเลย
เพราะฉะนั้นข้างหลังนี่คุณหายห่วงเลยเกี่ยวกับพื้นที่เก็บสัมภาระใช่ครับผม
สัมภาระใช่ครับ
ถึงช่วงทดลองขับจริงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ในเจ้า Crv ตัวขับ สี่ ตัวท็อปคันนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูข้างหลังก่อน
ฮะ
นี่นะครับ เอ้พวกคุณเป็นอะไรเนี่ย เอาเอามันมาทำไมเนี่ยตุ๊กตาสองตัวเนี่ยฮะ
กลัวเหงากลัวเหงาให้รู้ให้รู้ว่ามันเป็นรถครอบครัวไงมันนั่งได้ไง
เออ อ๋อ โอเค นี่เดี๋ยวก็หาว่าบังเบาะไม่สวยอีกอ่ะเนี่ยสวยอ้าวดูอ้าวนี่สวยนะฮะ เบาะภายในเบสสวยจริงๆ
ครับ
ด้านล่างด้านหลังนะครับ ที่เก็บสัมภาระผมก็ว่ากว้าง
อ่าไหนๆอยู่ข้างหลังแล้วอยู่ข้างหลังแล้วอ่ะให้ดูหน่อย
อ่า
นะครับใช้งานได้นะครับ
ปัดน้ำฝนยังใช้ได้นะครับ นี่นะฮะ
นี่นะฮะตอนนี้
อ่า เริ่มจากภายในด้านหลังอ้าวโล่งๆ
กำลังโล่งฮะกำลังโล่งฮะ
เดี๋ยวลองก่อนเลย
ลองก่อนเลย
โอ้โห
เอ้ย
นี่มันรถครอบครัวจริงเหรอเนี่ย
เปลี่ยนเป็น เอส ยู วี งี้นี่ไม่อืดนะครับ
เบาๆพี่อุ้มเบา
เออเฮ้ยพี่อุ้มพี่อุ้มอืม test เบรกไปด้วยเลยอืมอืม
ก็คือจะบอกว่าอัตราเร่งนะครับ เครื่องยนต์ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์กับพละกำลังเขานะครับ
ๆครับ
แล้วก็เกียร์เมื่อกี้เปลี่ยนนิ่มๆเลย
ครับผม
แล้วก็ส่วนช่วงล่างเนี่ย ก็ขอแบ่งเป็นสองอย่างว่าคือ feel character ของเขาก็จะเป็นแบบนุ่มๆหน่อย
อืม
นุ่มๆหน่อยก็ แล้วก็ความสมบูรณ์ของช่วงล่างเนี่ย ผมให้แบบค่อนข้างสมบูรณ์อ่ะไม่มีเสียงดังก๊อกแก๊กอะไรเลย
อืม
นั่งนิ่งเขาเรียกเงียบๆสบายหูเลยครับ
ครับ
อ่า
นิ่งๆเลยครับคุณผู้ชม
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะแอร์
เย็นเจี๊ยบ
เย็นเจี๊ยบ
เย็น
คือผมชอบรถญี่ปุ่นก็ตรงนี้แหละเวลาขึ้นปุ๊บสตาร์ทกุญแจไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
สตาร์ทเย็นปั๊บ
เย็นปั๊บเลย
ใช่อะ
นะฮะอ่านี่ดูด้านหน้าคอนโซล
อ่าเดี๋ยวผมปรับให้ดูนะครับ
สวย
อันนี้ปรับปรับที่มือนะ
ๆอ่า
นี่นะ ใช้งานได้นะครับ
ครับผม
นี่นะเปลี่ยนช่องอ่ะ เปลี่ยนช่อง
เป็นคลื่น
นี่เปลี่ยนคลื่น
อ่าโอเค
นะครับ แล้วก็เปลี่ยนโหมดเห็นไหมนี่ผมกดที่พวงมาลัยโหมดใช้งานได้นะครับ
อ่า ครับผม
นี่ แล้วก็นี่ cruise control นะครับ นี่ผมกดที่มือนะ
อ่ารีก่อนรีก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อีกโอ้ช่วงนี้โดนลิขสิทธิ์บ่อยเหลือเกินคลิปเนี่ย
อ่าขอโทษขอโทษขอโทษ อ่าก็อันนี้ cruise control เนี่ยกดให้ดูดี
ครับ
ปื๊ดสี่สิบกดเซตอ่ะขึ้นละ
อ่า
cruise control ขึ้นมานะครับ
ครับ
อ่าผมจะเพิ่มความเร็วตอนนี้ผมก็กดแค่นิ้วโป้งไงเพิ่ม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 ไปผมจะยกเลิกผมก็กด cancel ผมจะปิดก็กดปุ่มนี้ดับไปเลย
ครับ
แล้วก็จะให้ดูหน้าจอตรงเอเวอเรสต์ตอนนี้ว่าใช้ได้นะนี่ผมเปลี่ยนตึ๊ด
อ่ะ ครับ
A นี่ปุ๊บ trip B เนี้ยใช้งานได้ปกติเลยครับ
เรียกได้ว่าสมบูรณ์นะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่
ใช่ นี่แล้วอีกอย่างนี้นะสำหรับ Crv ที่ผมชอบนะ
อืม
คือผมเป็นคนที่แบบขับรถมีลูกๆนั่งหลัง กดครั้งแรกปุ๊บ อะไรก็ที่ใส่แว่นใช่ไหมแต่เราผลักขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
อ่า
เนี่ยครับมันจะเป็นการมองว่าเห็นไหมเห็นแล้วเราเราเราลูกเราสองคนที่นั่งอยู่ข้างหลังเหลืองๆเนี่ย
อ่าใช่ฮะ
อืม
เห็นไหม
เหลืองๆเนี่ยอ่า
มันก็จะทำให้เราเห็นเลยว่าเขานั่งกันอยู่อิริยาบถไหน
ครับ
มันก็แบบเขาเรียกว่าอะไรมันมีประโยชน์มากนะสำหรับคนที่แบบมีแบบมีเด็กๆนั่งอยู่ข้างหลังอะครับผม
อ่า อ่า
แล้วเราก็ปิดไป
ไม่เอานะเด็กเอ็นนั่งอยู่ข้างหลังส่องมีอิริยาบถไหน
อ่าจะดีนะ
นะ
เด็กเองต้องนั่งบนตักว่าไปนั่งหลังกันได้ไง
ร้ายเนี่ยเราร้ายนะเนี่ย อ่าเรียกได้ว่าสภาพสมบูรณ์นะครับผมการันตีรถสวยแน่นอนครับคุณผู้ชมครับคันนี้นี่อ่ะเก๊ะเก๊ะ นี่ยังอยู่นะฮะ โอเคอย่าลืมติดต่อเข้ามานะฮะโปรตรุษจีน เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า Honda Crv สองจุดสี่ อี แอล
ครับ
ขับ สี่ และยังเป็นตัวท็อปคันนี้
ครับผม
ผมบอกคุณผู้ชมเลยสภาพที่คุณผู้ชมได้เนี่ย
ฮะ
คุณผู้ชมได้รถที่กริปและสวยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโปรตรุษจีนผมจัดให้คุณผู้ชมไปเลยครับในราคาที่
ครับ อ่ะ
สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
เอาพี่ก๊อฟตรุษจีนไหนบอกว่าจะลดให้เขา
ทำไมฮะ ก็ตรุษจีนนี่ไง
ไหนบอกจะลดให้เขาเอาอีกดิตรุษให้เขาไปใช้เลย
เอาอีกเหรอ เอาอีกใช่ไหม งั้นให้พี่เบนซ์ละกันจะให้เท่าไหร่
เอางี้ผมลดให้คุณผู้ชมเลยอีก สี่หมื่น บาท
โอ้โห
เหลือสองหมื่นเก้าพัน ไอ้สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
สองแสน
บาท
โอ้โหลดไปสี่หมื่น
ใช่
คุณผู้ชมต้องไปดูก่อนนะว่ารถคันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราตั้งอยู่เท่าไหร่
ครับ อ่ะ
เราตั้งอยู่จริงๆหน้าร้านอยู่ที่ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท
ครับผม
โปรตรุษจีนจะเฉือนเนื้อตัวเองตัวเองอยู่แล้ว
ใช่ฮะ
เอาไปเลย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
ครับผม
มีหนำซ้ำจัดไฟแนนซ์ได้ด้วย
ครับผม
จัดไฟแนนซ์ได้เท่าไหร่ครับพี่เบนซ์
ครับเริ่มต้นนะครับดาวที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เอง
โอ้โหโคตรถูก
ใช่ฮะคุณผู้ชม
ดาวน้อยมาก
ครับ
นะฮะอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับคุณผู้ชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ